โหไอ้เหี้ยทุเรศไอ้ควายตาไฟเต็มระบบเหี้ยอะไรเนี่ย กูไม่เล่นนะนี่กูบอกก่อนนะโอ้ยเย็ดแม่เล่นเล่นอย่างงี้ไอ้เหี้ยมันเลื้อนเกิน
เลิกเลือนได้ป่ะพี่ ไม่ได้เท่เลยนะ
ไม่ได้เปิดเป้าอีกโอ้ มึงอยากรู้ป่าวว่าใคร ตอนแรกกูคิดว่าเป็นไอ้หมัดกูอยากรู้ว่าชัวร์ไม่ชัวร์ เพราะว่ากูจกไปมี dagger มี บัตรอาการอาวุธมีแก๊งมีเพนมีเกาะ ขึ้นไม่ดีกว่าหรอเขาเป็นคนดูคิดอย่างนั้นนะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ
นั่งแล้ว
ถูกป่ะ
เฮ้ยอย่ามาโซโลโฮโมได้ปะขอร้อง ฟังนะเดี๋ยวจะยิงเปิดนะจะยิงเปิดแล้วกำลังจะยิงเปิด
มึงเลือนเฮียอะไรเนี่ย โหไอ้เฮียทุเรศไอ้ควายตาไฟเต็มระบบ เนี่ยกูแจ้งต่อเลย ชิคเก็ตนายกต่อเลย เต็มระบบนะกูบอกเลยเต็มระบบ มึงเอาอะไรมึงเอาไปให้หมดเลยไป กูเริ่มละ
ให้พี่ขอยิงนะ
เต็มระบบ อันนี้คือเต็มระบบนะผมบอกเลยตาไฟ สุดยอด
พี่ล็อกไปพี่ไหน
กูส่งหลักฐานไปแล้ว
ตาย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  ไอพี่โดนล้วงไอพี่โดนล้วง
กูสายตรงหานายกเลย รอหลอกอีกไอ้สัตว์
ไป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 
กูโทรหานายกแล้ว
หาเพื่อนมาชุบด่วนเลย
ทำตัวทุเรศ
เรายิ่งกว่าโซโลโฮโมอ่ะ
ไอ้หลุยมึงมาเบาดี เบนเถอะกูไม่ไหวแล้ว
มา
วันนี้ผมโทรหานายกแล้ว
มาน้อยต้องชุบเกมนี้มาน้อยต้องชุบเกมนี้
สภาพไอ้เหี้ยทำตัวทุเรศไอ้เหี้ยหิวของยันตัวสั่นเลยเหรอมึง ทุเรศไอ้เหี้ยทำโอ้โห เฮ้ยมันคืนของ อะไรอ่ะมันเล่นอะไรอ่ะ ไอ้คิงเหรอ ข่วยเย็ดแม่เล่นเล่นอย่างงี้ไอ้เหี้ย ฮัลโหล ไอหมัดมานักล่ารอยยิ้มข่วยเล่นอย่างนี้ไอ้เหี้ย ฮัลโหล ชุบดิ ใครอ่ะ เฮียหมัดทำคลิปเอาคืนตอนบิด ROV เปล่า ผมไม่เคยบิดใครนะ เออไอคิงไม่มีปากหลามนะ ฮัลโหลครับ โอ้โหยกูพูดไม่ได้ ไอคิงมันมีมีดมันไม่มีอาวุธอะไรอย่างนี้ โอ้หวยเล่นอย่างนี้เฮีย นายกก็ไม่ตอบเลยเว้ยเฮีย กูโทรหาไม่รับอ่ะ คนรับเรื่องมันก็ต้องลอยโดอ่ะ กับพี่ซีอ่ะไม่ตอบเลย ฮัลโหล
นะครับเอากระสุนยิงไปเยอะมากเลยครับ
เฮ้ยไอ้เฮียมึงเอาไว้ มึงล้อลอกอะไรเนี่ยมึงใครเนี่ย ฮัลโหลมึงใครเนี่ย เอ้า เลือนเต็มระบบ ฮัลโหลครับ มึงใครเนี่ย ฮัลโหล อะไรอ่ะให้เงินเอาเงินออกให้เงินเอาเงินออกอ่ะ เฮ้ย มึงเลือนเฮียอะไรเนี่ย
โอเคครับ
กูไม่เล่นนะนี่กูบอกก่อนนะ
พี่เน็กไม่เช็คชื่อไอ้ดอบเหรอ ไม่พี่เน็ก
ไม่มันเป็นมันลูก3 ทุ่มต้องมาทุกคนอยู่แล้ว มันเช็คไม่ได้
โอเค
เช็คแค่ลูกไอ้นั่นลูก
ลูกแค่คืนใช่ไหม
ใช่แต่ว่า3 ทุ่มมันใครไม่มาโดนปรับ
อ๋อ
เที่ยงคืนเที่ยงโมงเย็น
อ๋อ
โอ้ยเฮีย
อ๋อลูกพีคไทม์ก็
อะไรอ่ะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
โคตรเต็มระบบเลยเฮีย ฮัลโหลครับ เอ้า เต็มระบบจัดเลยเฮีย เอ้าหมายแม่งก็ เฮ้ยโง่ไอ้ควาย
พี่อะไรเดี๋ยวพี่แจ๊ค
มันเลื้อนเกิน
เลิกเลือนได้ป่ะพี่ ไม่ได้เท่เลยนะ
ไม่ได้เปิดเป้าอีกโอ้ โง่ไอ้ควาย ไอ้เหี้ย เอาตัวไปสภาเลย เลื้อนจัดไอ้เหี้ย
ได้ยินเสียงแทงกันเหรอ
ทำตัวทุเรศไอ้เหี้ย
แหละรอบก่อนหนูไม่แจ้งพี่รอบนึงแล้วนะอันนี้ยังทำอีกเหรอ
โอ้ ไอ้หมัดไอ้เหี้ย
สนุกอยู่คนเดียวอ่ะ
ฮัลโหลทำไมเล่นอย่างเงี้ย ฮัลโหล ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหมัด
ชุบทำไม เอ้า
โหไอ้เหี้ยลงทุนจัดอะ ไอ้เหี้ยไปตีปากหลามอะฮัลโหล ไอ้หมัด ห่วยไอ้เหี้ย เลือนไอ้เหี้ย กูก็นึกว่าแต่ไอ้เหี้ยแจ็คไอ้เหี้ยมันตัวทำตัวเลือนเหมือนมึงอะ ฮัลโหลเพื่อน ทำไมต้องทำนิสัยสันดานเหมือนไอ้แจ็คอะ ฮะ ฮัลโหลมึงได้ยินไหมเนี่ย โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยหมัด ทำตัวสันดานเหมือนไอ้แจ็คอยากเป็นไอ้แจ็คสองนะ ฮะมึงอยากเป็นไอ้แจ็คสองเหรอ อ๋อ ดูตัวกูอะ ด่าไปซะเยอะเลยรออะไรอ่ะใครก็คิดว่าเป็นไอ้เฮียแจ็คอะถูกปะล่ะ เฮียทำตัวอย่างนี้ไอ้เฮีย ฮัลโหลครับแล้วเงินนะครับ กองตีวุฒิคืนด้วยครับ
เออ
คุณมันครับ ทำไมคุณต้องทำนิสัยอย่างเงี้ยผมถามคุณหน่อย ฮะ คุณรู้ไหมครับคุณเล่นจนคนใน stream งอมเลยนะ ใช่มันเหรอมันไม่พูดเลยว่ะ โหมันลงทุนไปตีปากหลามเลยเหรอวะ ฮะมึงลงทุนไปตีปากหลามเลยเหรอ นั่นแหละโดนเด็กในแก๊งถอนงอกไอ้เมบี
ครับผมว่าไงครับ
รอพี่ก่อน
มันเข้ามาแล้วเหรอ
ไปบ้านด่วน
เอ๊
โอเคโอเค
นั่นแหละโดนเด็กในแก๊งถอนงอก ถอนซ่อมแบบ
อ้าวแล้วมาไงเนี่ยมันเข้ามาแล้วเหรอ
ใช่มันเข้ามาแล้ว เออ
พี่ได้ของที่มันปล้นไปปะเนี่ยได้คืนยัง
มึงอยากรู้ป่าวว่าใคร
ใคร
ตอนแรกกูคิดว่าเป็นไอ้หมัดกูอยากรู้ว่าชัวร์ไม่ชัวร์ เพราะว่ากูจกไปมี dagger มีบัตรอาการอาวุธมีแก๊งมีเพนมีเกาะ แต่กูเรียกไม่ตอบ
ใช่เหรอคือ ไม่คือตอนแรกผมเห็นเป็นปากหลามเลยนะพี่
คนดูไหม ใช่มันลงทุนไปเอาปากหลามมาแทงกูหน้าตีมอ่ะ